สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Rydens Channel นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Ragnarok Origin เกมนี้จะทำการเปิดให้บริการในประเทศไทยเราในวันที่ หก เมษายนที่จะถึงนี้ บอกเลยว่าคนเล่นเยอะมากลงทะเบียนมากกว่า แปด ล้านคนและแน่นอนว่าพี่ Rydens ก็จะไม่พลาดเช่นเดียวกันนะครับ นี่เห็นไหมเข้ามารอในเกมแล้วอันนี้คือผมเนี่ยเล่นมาก่อนและอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับ ก็ภาษาจีนจ๋าเลยแต่ไม่เป็นไรเราเข้าใจอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับน้องๆผู้เล่นใหม่ทั้งหลายที่อยากจะมาลองเล่นเกมนี้นะครับ ได้เข้าใจระบบในตัวเกมของ Ragnarok Origin มากขึ้น โดยเราจะพูดถึง สิบ หัวข้อหลักนะครับ ที่เพื่อนๆถามกันมามากที่สุดนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยสำหรับ สิบ หัวข้อที่ผู้เล่นทั้งหมดควรรู้ก่อนที่จะเริ่มเล่นเกม Ragnarok Origin นะครับผม หัวข้อแรกเลยหัวข้อที่หนึ่ง เลือกอาชีพอะไรดี โอ้โหคำถามยอดฮิตเลยของโลก Ragnarok นะครับ เกมนี้นะครับทำมาจากภาคแรก แปลว่าอาชีพก็จะต้องเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเกมนี้มีให้เลือกทั้งหมด หก อาชีพหลักนะครับ แล้วก็เป็นอาชีพย่อยก็คือจะมีทั้งหมด หก อาชีพหลักก็จะมีนักเวทนะครับ นักดาบนะครับ นักธนูนะครับ พระนะครับ พ่อค้าแล้วก็โจร ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยบางอาชีพเนี่ยยังไม่มีคลาสสองนะครับ ก็คือยังมีแค่แบบ อ่า อย่างอันเนี้ยคือนักธนูเนี่ยนักธนูก็จะมี Bard Dance ใช่ไหม อย่างนักเวทเนี่ยก็คือตัวของเสก scholar ยังไม่มา แต่ว่าถ้าเป็นพวกพระหรือพวก นักดาบเนี่ยมาแล้ว อันนี้พระคือเป็น Crusader เอ้ยไม่ใช่ Crusader เป็นอาชูรานะอาชูรากับ Monk นะครับมาแล้วอ่าส่วนนักดาบก็จะเป็น Crusader นะครับกับ Paladin อันนี้มาแล้วเรียบร้อย ส่วนที่ยังไม่มาเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของตัว อ่าโจรนะครับกับนักเวทก็คือ Rogue ยังไม่มา เออ Rogue ยังไม่มา แล้วก็ตัวของนักเวทที่เป็น Scholar ยังไม่มา ส่วนพ่อค้ามาแล้วนะครับก็คือไบโอนะครับไบโอกับ Master Smith มาแล้ว อันนี้คือ อาชีพที่ให้เลือกสำหรับอาชีพเนี่ยเราก็จะมาพูดง่ายๆก็คือ มันจะมีอาชีพที่เล่นง่ายกับเล่นยากนะครับ เกมนี้เล่นง่ายที่นี้ก็หมายถึงว่า ใครๆที่แบบไม่มีพื้นฐานเลยสามารถเล่นได้ง่าย เติมน้อยเติมมากเล่นได้หมดนะครับ ก็จะเป็นตัวของนักธนู นักดาบแล้วก็นักเวทนะครับ ส่วนที่เล่นยากเนี่ยก็จะเป็นตัวของพระนะครับ พ่อค้าแล้วก็แอชนะครับ พระเนี่ยจริงๆช่วงแรกเท่านั้นนะครับที่ยากแต่ว่าถ้าคุณพ้นช่วงแรกหลังจากเปลี่ยนอาชีพเป็น ตัวของ Thief ได้แล้ว แล้วก็มี skill ของแมกนัสแล้วเนี่ยก็จะเริ่มสบายแล้ว ส่วนอาชีพพ่อค้ากับแอสนี่คือเหมือนเดิมเลย เหมือนกับภาคก่อนๆนะครับ เป็นอาชีพที่เล่นยากแล้วก็ต้องอ่าใช้คำนี้แล้วกันอุดหนุนเกมในระดับหนึ่งถึงจะเด่นขึ้นมา แต่ว่า late game นี่คือน่าจะเป็นแอดเก่งสุดนะในความคิดของผมนะครับเป็นแอด ส่วนช่วงต้นเกมเนี่ยก็จะเป็นนักธนูเหมือนเดิม แล้วก็นักเวทก็จะเป็นตัวของ สาย skill หมู่นะครับ สถานะเหมือนเดิม ส่วนพระก็จะเป็น full support ครับ นักดาบก็จะเป็นสายบู๊นะครับ ได้ทั้งแท้งได้ทั้ง ตัวของ damage เลยนะครับผม แล้วก็เกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่ มี skill point นะครับ เหมือนกับตัวภาคแรกก็คือ เราใช้ point ได้จำกัดนะครับมี point จำกัดให้เลือก เราจะเลือกสายอะไรเนี่ยต้องคิดดีๆ เพราะว่ามันเชื่อมกันอย่างเช่น เราจะอัพ Meteor อย่างเงี้ย Meteor ก็จะบอกว่าคุณต้องมีไฟ pillar ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถอัพได้อะไรแบบนี้เป็นต้น รวมถึงตัวของ status เช่นเดียวกันนะครับ เกมนี้เป็นแบบ status อัพเองนะครับ ดังนั้นก็คือใครคิดจะเล่นต้องเลือกอาชีพให้ดีๆ เพราะว่า อาจจะเล่นยากนิดนึง ส่วนเรื่องอาชีพ นั้นสามารถ reset ได้ครับ คุณสามารถย้ายอาชีพไปมาได้อย่างอิสระ แล้วก็ status นะครับสามารถรีได้อย่างอิสระเช่นเดียวกัน รวมถึง skill ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของอาชีพคิดว่าไม่น่าเป็นปัญหาเนาะ แต่ก็อย่างที่อธิบายไปนะครับ ก็คือ อาชีพที่เล่นง่ายนะครับ นักธนูนักดาบนักเวทนะครับ แล้วก็พระด้วยแล้วกัน ส่วนอาชีพที่เล่นยากนะครับ จะเป็นพ่อค้ากับแอดนะครับผม อ่ะหัวข้อต่อไปนะหัวข้อที่สองนะครับผม ก็คือเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนดีนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็อย่างว่านะ คนลงทะเบียนต้อง แปดล้านคน ดังนั้นเนี่ยคือเซิร์ฟเวอร์เยอะมากแน่นอน ส่วนตัวผมจะแนะนำว่า พยายามเล่นเซิร์ฟเวอร์เดียวกับเพื่อนๆนะครับ ก็คือ มีเซิร์ฟเวอร์ให้เลือกเยอะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็ได้เจอกันอยู่ดี มีระบบในเกมเยอะแยะเลยที่เป็นการเชื่อมเซิร์ฟเวอร์กันก็คืออย่างเช่นระบบหาปาร์ตี้อย่างเงี้ย ก็เป็นการ cross เซิร์ฟเวอร์จับปาร์ตี้กับผู้เล่นเซิร์ฟเวอร์อื่นๆ จะได้หาตี้ได้ง่ายขึ้นลงไปถึง กิจกรรมแข่งขันต่างๆ guild war ก็มีแบบข้ามเซิร์ฟเหมือนกันดังนั้น คือเล่นเซิร์ฟไหนก็ได้ แต่ว่า ถ้าแนะนำเลยก็คืออยู่กับเพื่อนให้เยอะเข้าไว้จะดีที่สุดนะครับ ส่วนเหล่าบรรดาท่านท่านสุลต่านก็ ถ้าอยากจะเล่นเซิร์ฟเวอร์หลักนะครับ หรือเซิร์ฟเวอร์ที่แบบรวมเหล่ายอดมนุษย์ด้วยกันเนี่ยก็ มาอยู่ด้วยกันเถอะสนุกแน่นอน ซึ่งผมก็น่าจะลงเซิร์ฟเวอร์หลักเหมือนกันนะครับใครอยากมันก็สามารถติดตามกันได้เลย โอเค อันนี้จะเป็นหัวข้อที่สองนะครับ เล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนดี ตามงบนะครับ ย้ำนะครับว่าตามงบ อ่ะ ส่วนหัวข้อที่สามนะครับ เกมนี้เป็นแบบโซโล่หรือแบบปาร์ตี้นะครับ <coughs> สำหรับเกมนี้ก็คือเป็นเกมแนว ปาร์ตี้นะครับ ก็คือเป็นเกมที่ไม่ค่อยเน้นโซโล่สักเท่าไหร่ อย่างบางคนเนี่ยอาจจะเคยเล่นเกม นั้นมา เออแบบยิงโซโล่คนเดียวลงดันดูดเลือดกันจบจบจบแบกคนเดียว เกมนี้ทำไม่ได้นะครับ เออเกมนี้ทำไม่ได้ เกมนี้เป็นเกมที่ต้องเล่นเป็นทีมนะครับ แล้วก็ <coughs> เน้นระบบปาร์ตี้พอสมควร พระต้องมี กิลต้องมี เออมีทีมเวิร์กมีระดับในการสื่อสารในระดับหนึ่งเพราะว่าบาง dungeon นั้นยาก แล้วก็การหาพระที่เป็นงานหรือการหาคนที่รู้เรื่องเนี่ย ก็ถือว่ายากดังนั้นเนี่ยตัวเกมเป็นเกมแบบแนวปาร์ตี้นะครับ ก็คือพยายาม หาเพื่อนละกันเนาะเข้ามาก็คิดว่าน่าจะหากันได้อยู่แล้ว ไม่น่ามีปัญหาคนเล่นเยอะแยะนะครับอ่ะต่อไปนะหัวข้อที่สี่นะผม เก็บเลเวลนะครับ เกมนี้เก็บเลเวลยากหรือเปล่าอ่าจะบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยคือเก็บเลเวลค่อนข้างง่ายนะครับแต่ด้วยระบบที่มีระบบที่เป็นระบบเรียกว่า กึ่งกึ่ง stamina ก็คือเกมเนี่ยจะมีระยะเวลาในการฟาร์มให้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อวันหรือประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่ง คุณสามารถเลือกที่จะไปฟาร์มได้อย่างอิสระนะครับ อันนี้ก็คือเป็นระบบที่เมื่อคุณเล่นไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วนะ จะมีระบบที่เรียกว่าค่า Healthy ให้ ซึ่งจะเป็นระบบคล้ายๆ Stamina แหละ แล้วก็เกมเนี่ยจะเป็นระบบแบบเลเวลโลกด้วยก็คือคุณมาเล่นทีหลังนะครับ ก็ยังสามารถที่จะเลเวลตามได้ไว อย่างตอนนี้เลเวลโลกเนี่ยอยู่ที่เลเวลเก้าสิบ แต่ว่าตอนนี้ผมเลเวลอยู่ที่ แปดสิบสี่ ผมก็จะสามารถเก็บเลเวล ในโซนนี้ได้ไวมากๆ อี เอ็กซ์ พี ก็จะคูณครับให้เหมาะสมกับการฟาร์ม แปลว่ามาเล่นตอนทีหลังหรือมาเล่นตั้งแต่แรกก็คือสบายเหมือนกันหมดเลยนะครับผม ยิ่งมาช้าก็ยิ่ง มีคนช่วยเหลือเยอะนะครับ ประมาณนี้สำหรับหัวข้อที่สี่เรื่องการเก็บเลเวลเกมนี้ไม่ยากนะครับ ส่วนเรื่องการเก็บเลเวลที่แท้จริงเลยเนี่ย จะเป็นเรื่องของหัวข้อถัดไปมากกว่านะครับ อ่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของการค้าของเกมนะครับ การค้าของเกมในเกมนี้เนี่ยจะแบ่งเป็น ตัวของหน่วยเงินสี่รูปแบบเลยด้วยกันเดี๋ยวผมจะเปิดหน่วยเงินให้ดูในเกมเกมนี้นะครับ หน่วยเงินเกมนี้เนี่ยจะแบ่งเป็นสี่หมวดด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นหมวดของเงินเหรียญแมวตรงซ้ายบนนะครับเนี่ยรูปนี้ จะเป็นหน่วยเงินที่เอาไว้ใช้ในการเติมเงิน ก็คือคุณเติมเงิน donate เข้ามาแบบจ่ายเงินเปย์เข้ามาให้ร้านเติมให้หรือเติมโดยตรงเนี่ยก็จะได้รับเป็นตัวของแมวนะครับ ส่วนตัวของหน่วยเงินต่อไปเป็นหน่วยเงิน diamond นะครับหรือหน่วยเงินเพชรหน่วยเงินนี้เนี่ยผู้เล่นสามารถใช้ตัวของเหรียญแมวเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นเพชรได้ หรือสามารถหาได้จากในเกมนะครับ ตัวเกมเนี่ยมีกิจกรรมแจกเพชรค่อนข้างเยอะรวมไปถึงรางวัลอีเวนต์ต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่จะแจกในรูปแบบของ diamond ดังนั้นเนี่ย diamond มีเยอะนะครับ diamond ก็เอาไว้ใช้ซื้อพวก สิทธิประโยชน์ต่างๆในเกมแพ็คต่างๆ ของใช้ประจำวันต่างๆ ก็สามารถหาซื้อได้ เดี๋ยวเรื่องซื้ออะไรอะไรดีไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ส่วนในเงินต่อไปเนี่ยเราจะเรียกว่าเซนีครับเซนีเนี่ยก็จะสามารถใช้ตัวของเหรียญแมวเปลี่ยนกลับมาได้เช่นเดียวกันสำหรับเซนีในเกมนี้จะเป็นหน่วยเงินที่ค่อนข้างสำคัญครับ เพราะว่า ในส่วนของตัว การ์ดหรือส่วนของตัวไอเทมต่างๆ ที่จำเป็นในการตีบวกโอริอีลูเนี่ย คือใช้ตัวของ เซนีทั้งหมดเลย ซึ่งเซนีเนี่ย ใช้เยอะมากในทุกๆระบบนะครับ การ์ดก็ต้องซื้อยิ่งการ์ดระดับ rare ก็ยิ่งราคาแพงเห็นไหมเวลาคุณจะอัปเกรดต่างๆเนี่ยก็คือใช้ตัวของเซนีเกือบทั้งหมดเลย จะทำแฟชั่นจะ ทำอะไรก็ตามเนี่ยคือส่วนใหญ่จะใช้เซนีดังนั้นเซนีแทบจะเป็นหน่วยเงินหลักในเกมเกมนี้ ซึ่งเกมนี้ต้องขออนุญาตบอกก่อนเลยว่า ไม่สามารถเอาออกในรูปแบบของเงินจริงได้ ดังนั้นใครที่วางแผนไว้ว่าเฮ้ยจะแบบ <coughs> ขายเซนีหรือแบบรับดึงของอะไรเงี้ยเกมนี้ไม่มีนะครับ เกมนี้ก็คือ เป็นเงินในเกมล้วนๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของหน่วยเงินสุดท้ายนะครับ เราจะเรียกหน่วยเงินนี้ว่า Eden Coin นะครับ หรือหน่วยเงินแดง ซึ่งหน่วยเงินแดงเนี่ยก็จะใช้ในการซื้อของจิปาถะต่างๆนะครับ อาทิพวก ยา หรือพวกการตีบวกต่างๆ อย่างเวลาเรา option ของอะไรเงี้ย ก็จะใช้ในส่วนของตัว อ่าเซนีค่อนข้างเยอะเอ้ยไม่ใช่เซนี Eden Coin ค่อนข้างเยอะอ่ะอย่างเช่น เราจะทำการ enchant นะครับนี่ enchant ก็จะใช้ตัวของเซนีซึ่งเวลา enchant op ต่างๆเนี่ยก็คือจะใช้เซนีเยอะนะครับ หรือทำกิจกรรมต่างๆในเกมที่เป็นการอัปเกรดเนี่ยก็ใช้ตัวของ ตัวของ Eden Coin ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน อันนี้คือหัวข้อเรื่องของการค้าในเกมนะครับสำหรับการค้าในเกมเนี่ยก็สรุปสั้นๆง่ายๆก็คือ ไม่มีตัวของระบบแลกเปลี่ยนออกนอกเกมดังนั้นก็คือต้องเล่นจากในเกมล้วนๆถามว่าสายฟรีอยู่รอดไหมก็ สบายๆนะครับผมอันนี้ผมยืนยันให้เลย confirm
我们的工作看福气，
ว่าผมอยู่เซิร์ฟไต้หวันผมไม่ได้เติมสักบาท
关都市的形象了。
นี่ให้ดูเลยว่า recharge นะครับ recharge เป็นศูนย์นี่มันมีให้ดูด้วยนะว่าเรา recharge ไปเท่าไหร่ไหม recharge ศูนย์บาท ผมก็สนุกกับเกมได้ครับ แล้วก็เล่นได้ยาวๆ ไม่ต้องมีปัญหาอะไรส่วนของส่วนอะไรแล้วก็ไม่ได้ขี้เหร่มีบวกแปดบวกเก้าบวกสิบปกตินะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของระบบในเกมหัวข้อที่ห้าครับอ่ะต่อไปก็จะเริ่ม advance แล้วก็เริ่มยากมากขึ้นครับ ที่หลายๆคนอยากรู้นะหัวข้อต่อไปนะครับ สัตว์เลี้ยงเกมนี้จำเป็นมากๆสำหรับเกมนี้เนี่ยคือเราจะมีส่วนในส่วนของตัวลูกน้องนะซึ่งลูกน้องเนี่ยจะสามารถ ช่วยเราสู้ได้อย่างที่หน้าจอเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าเรามีลูกน้องให้เลือกทั้งหมดสี่ตัวด้วยกัน ซึ่งลูกน้องบางตัวเนี่ยก็ช่วยเราตีได้ ลูกน้องบางตัวเนี่ยก็ช่วยเรา heal ได้ หรือลูกน้องบางตัวเนี่ยก็สามารถช่วยยุยุเราได้ เป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆครับ โดยเฉพาะ ลูกน้องบางตัวที่เป็นลูกน้องระดับ legend อย่างเช่นตัวนี้เป็นต้น นี่ตัวนี้เป็นต้น เราจะรู้จักกันในนาม Earth Lord ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้จัก ลองไปถามพวกที่เล่น closed beta ดูได้ว่า monster ตัวนี้เก่งขนาดไหนเนี่ยผมเพิ่งได้มา เป็น monster ที่เอาไว้ใช้ในการลาก monster จากทั้งจอมาช่วยเราฟาร์มเออเวลาเวลาใช้ skill เนี่ยมันจะทำการลากมอนทั้งจอเลยมาช่วยมาหาเรา แล้วเราจะฟาร์มได้เร็วยิ่งขึ้น อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้สัตว์เลี้ยงจะค่อนข้างมีผล ต่อเกมค่อนข้างเยอะ รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะได้ในส่วนของตัว stat ด้วย ซึ่งก็คือถ้าเกิดว่าคุณมีสัตว์เลี้ยงเยอะนะครับ ตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะแจก status ให้กับคุณนะครับ โดยมันจะ บอกว่าเนี่ยยิ่งอัปเกรดตามขั้นนะครับ มันก็จะมีในส่วนของตัว status ให้อ่ะเดี๋ยวเอาแบบนี้แล้วกัน มันจะมีบอกอยู่ว่าเนี่ยมันให้ status อะไรบ้างอย่างเนี้ยก็จะบอก M Attack Attack บวกสามอะไรเงี้ยครับ ก็จะมี status แจกให้เรื่อยๆ ยิ่งคุณอัปเกรดไปยิ่งสูงก็ยิ่งได้ครับ แล้วก็คิดรวมกันทุกตัว แปลว่าคุณมีสัตว์เลี้ยงเยอะนะครับ อัพขั้นยิ่งสูงเนี่ย คุณก็ยิ่งได้ stat เยอะ ดังนั้นสัตว์เลี้ยงในเกมนี้จำเป็นนะครับ แล้วก็อาจจะ ต้องหาให้เหมาะสมกับอาชีพตัวเอง เพราะว่าบางอาชีพก็ไม่ได้ใช้ตัวนี้ บางอาชีพก็ใช้อีกตัวหนึ่งเห็นไหมพวกแก๊งนักธนูเนี่ยก็จะใส่พวกซามูไรเนี่ยเดินผ่านไปแล้ว อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวของสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่า ราคาค่อนข้างสูงนะสำหรับตัวของกาชานะครับ จะอยู่ในหมวดของตัวกาชา เดี๋ยวเกมก็จะสอนแหละ ก็จะมีแบบระดับเป็นสีทองกับสีปกติเนี่ยจะมี rate ประมาณนี้ นะครับแล้วก็เป็นไอ้ตู้แรกเนี่ยก็จะเป็นตัวของสีทอง ซึ่งสีทองเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับ เลือกได้ว่าจะเอาแบบไหน ส่วนตัวของระดับสีแดงเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับ rate ออกอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ การันตีอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ รอบนะครับ แล้วก็ราคาค่อนข้างสูงเลย อยู่ที่ประมาณตัวละเกิน ห้า หลักนะครับ เกิน ห้า หลักหมื่นกว่าบาท ก็จะเลือกได้สองตัวสุ่มว่าจะได้ตัวอะไรถ้าคุณโชคดีก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณขยันเล่นเหมือนผมอย่างเงี้ยผมไม่ได้เติมเลยสักบาทผมก็มีตัวของสัตว์แดงได้ก็แค่ไม่เลิกเล่นรอของกิจกรรมแจกเอาเพชรซื้อบ้างเอาของกิจกรรมไปแลกบ้างอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถจะมีสัตว์เลี้ยงดีๆได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวของสัตว์เลี้ยงในเกมศึกษาไว้เลยผมบอกเลยว่าจำเป็นมากๆจริงๆโอเคต่อไปนะก็จะเป็นหัวข้อที่เจ็ดนะครับระบบตีบวกแล้วก็ระบบการ์ดนะครับหลายคนเนี่ยคือค่อนข้างเป็นกังวลเกี่ยวกับระบบเกมเรื่องตีบวกมากๆว่าเฮ้ยมันจะโหดร้ายเหมือนกับเกมที่เราเคยเล่นมาหรือเปล่าที่แบบว่าตีไปแล้วแบบ แตกหมดเหลือบวกสามแดงอะไรแบบนี้อุ้ยขอโทษครับไม่ใช่เออเกมนี้ไม่มีแบบนั้นนะครับเกมนี้เวลาตีบวกนะครับจะมีบวกมีขึ้นเหมือนกันแต่ว่ามีบวกมีลดเหมือนกันแต่ว่ามันจะไม่โหดร้ายขนาดนั้นก็คือมันจะมีการันตี save นะครับที่บวกสามบวกเก้าบวกหกบวกสามบวกหกบวกเก้าบวกสิบสองบวกสิบห้าก็คือทุกๆสามบวก save อย่างเช่นผมมีแหวนบวกเก้าอย่างเงี้ยผมจะไม่สามารถตีแหวนวงเนี้ยต่ำกว่าบวกเก้าได้อีกแล้วนะครับก็คือเป็นจุด save แล้วคือเราสามารถที่จะตีซ้ำได้เรื่อยๆจนกว่าเราจะติดหรือจนกว่าเราจะพอใจรวมไปถึง การโอนย้ายนะครับก็สามารถโอนย้ายได้เช่นเดียวกันคือเราสามารถที่จะ เฮ้ยตีอาวุธบวกเก้าไปแล้วเนี่ย เราอยากจะเปลี่ยนอาชีพเราอยากจะย้ายอาชีพใช้ของเนี่ย
精炼过的装备
ก็สามารถโอนได้เลยนะครับส่วนของที่ใช้ตีบวกนะครับก็จะเป็นพวก
能让你在战场上无往不利。
โอริอีลูนั่นแหละครับก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกให้อย่างเช่นอันนี้ตีติด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้กันแตกได้ด้วยเนี่ยก็จะมีแบบให้ดูเลยว่าแบบนี้อ่ะเดี๋ยวลองตีให้ดู ปง อ้าวตีบวกติดด้วยครับผมอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนถ้าเกิดเราเลือกที่จะตีแบบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็มีโอกาสที่จะลดเหมือนกันนะครับ เราจะถามว่าคุณจะตีไหมนะมีโอกาสลดนะครับ อ้าวเรียบร้อยครับผมตีแตกแต่ว่าไม่ลดนะครับก็มีเปอร์เซ็นต์เพิ่มให้ก็สแปมตีไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่ามันติดเนี่ยก็โชคดีไปแล้วก็จะถึงจุดปลอดภัย ไม่ติดนะครับตีโชว์เลยวันนี้นี่ตีโชว์อ่าเรียบร้อยครับผมบวกเก้าคุณก็จะเห็นว่ามันจะไม่มีต่ำกว่าบวกเก้าอีกแล้วแล้วก็จำนวนในการใช้โอริอีลูเนี่ยก็จะสูงขึ้นนั่นเองนะครับก็อยู่ที่ว่าคุณชอบแบบไหน ลองตีบวกสิบดูซิอันนี้จะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้อาจจะยากนิดนึงแต่ถ้าตีติดได้ก็คือเฮเลยเห็นไหมครับใช้ตัว Eden Coin ค่อนข้างเยอะนะครับตีทีนึงก็ แสนหนึ่งแต่ว่าถ้าคุณเล่นไปนานๆเนี่ยคุณจะรู้ว่า Eden Coin หาง่ายนะครับแล้วก็เกมนี้มีแตกค้อนแดงด้วยนะครับเห็นไหมอันนี้คือไม่ลดก็จริงนะครับแต่มีแตกค้อนแดงนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะซ่อมค้อนแดงเนี่ยคุณก็ต้องใช้ตัวของเซนนีนะครับไปซื้อ ของมาซ่อมนะครับโอ้โห สี่หมื่นห้าพัน จุกอยู่เหมือนกันนะเนี่ยนี่เอามาซ่อมได้ครับคุณก็จะมาซ่อมปุ๊บคุณก็ตีต่อได้นะครับสำหรับค้อนแดงเนี่ยก็จะเป็นระบบที่ดีส่วนเกมนี้สามารถโอนย้ายได้ครับเวลาเราโอนย้ายต่างๆเนี่ยก็เอามาโอนย้ายตรงนี้เราอยากจะย้ายไปของชิ้นไหนก็สามารถโอนย้ายได้หมดเลยไม่หายไปไหนนะครับอ่าต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบการ์ดนะครับระบบการ์ดเกมนี้ก็ ต้องบอกแบบนี้นะครับสามารถที่จะสุ่มได้ นี่เห็นไหมเราสามารถที่จะสุ่มการ์ดได้เลยเราอยากได้การ์ดใบไหน สุ่มเลยใช้เพชรสุ่มเพชรก็คือ diamond นะครับเปิดให้ดูเลย ปิ้งนี่เปิดการ์ดนะครับถ้าโชคดีก็จะได้การ์ดฟ้านะครับซึ่งการ์ดฟ้าเนี่ยก็ เอามาใช้เองก็ได้นะครับหรือจะเอามาขายในส่วนของตัวในตลาดกลางก็ได้เกมนี้เวลาเราขายของเนี่ยมันจะให้เงินเราเลยนะครับมันจะไม่ใช่การขายของแบบรอเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยการสุ่มการ์ดก็จะเป็นอีกหนึ่งรายได้ในการหาเซนีไปใช้ต่อยอดหรือบางคนเนี่ยก็จะใช้เซนีนี่แหละในการหาซื้อการ์ดอีกทีนึงเพราะว่าการ์ดบางใบเหมาะกับบางอาชีพมากๆเดี๋ยวเราจะมาว่ากันอีกทีว่าเอ้ย อาชีพแต่ละอาชีพเนี่ยใช้การ์ดอะไรบ้างครับเนี่ยก็ใช้เซนีทั้งนั้นเลยนะครับในการซื้อเพราะฉะนั้นในส่วนของตัวระบบการตีบวกแล้วก็ การทำการ์ดต่างๆเช่นการทำม็อบแมวการทำ เอฟเฟกต์ต่างๆในเกมเกมนี้เนี่ยสามารถถอดเข้าถอดออกได้อย่างอิสระเลยแล้วก็ขออนุญาต spoil ด้วยนะครับระบบการ์ดเกมนี้ไม่จบที่ใบเดียวนะครับคุณต้องหาการ์ดหลายใบมาอัพขั้นนะครับเห็นไหมอัพการ์ดไข่ดาวเนี่ยคุณก็ต้องแบบมีการ์ดไข่ดาวอัพเศษอัพย่อยนะครับอะไรอีกเยอะแยะเลยระบบการ์ดเกมนี้ คือเยอะนะครับเยอะมากๆโอเคหัวข้อที่เจ็ดก็เรียบร้อยต่อไปนะเป็นหัวข้อที่แปดนะครับหัวข้อที่แปดก็คือระบบกิลด์เกมนี้นั้นสำคัญนะครับใครที่มาเล่นนะครับก็อย่างที่บอกไปในหัวข้อที่สามครับเกมนี้เน้นเล่นเป็นปาร์ตี้นะครับเช่นเดียวกันก็คือระบบกิลด์นะครับเกมนี้สำคัญเกมนี้ระบบกิลด์ดียังไงบ้างระบบกิลด์เกมนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวสิ่งที่เรียกว่าอ่างเปาเป็นอย่างแรกเลยอ่างเปาเนี่ยก็จะคอยแจกเพชรนะครับให้คนในสมาชิกกิลด์ถ้าเกิดว่าเรามีคนที่ active เยอะๆนะครับก็มีอ่างเปาให้เราได้รับเพชรรับไอเทมต่างๆเยอะแยะรวมถึงกิจกรรมกิลด์ต่างๆที่มีการแจกของแจกอะไรตลอดเวลา มีการแข่งขันมีการ ทำกิจกรรมร่วมกันตลอดเวลาแต่ว่าอาจจะไม่เยอะมากอาจจะเป็นแค่ช่วงเวลาเท่านั้นแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเกมนี้นะครับมี stat กิลด์ด้วยดังนั้นเนี่ยใครที่มีกิลด์ระดับสูงหรือแบบว่ามีคน active ในกิลด์เยอะเนี่ยคุณก็จะได้พลังลบแล้วก็เก่งได้ไวอย่างเช่นตอนนี้เห็นไหมผมมีแต้มกิลด์หมื่นเจ็ดร้อยเลยเราสามารถที่จะเอาแต้มกิลด์เนี่ยมาอัพ status ให้กับตนเองได้ นะครับรวมไปถึงแต้มกิลด์ต่างๆเนี่ยยังสามารถใช้ในการแลกไอเทมหรือสินค้าต่างๆได้ด้วยเช่นการ์ดหายากบางใบหรือเฟื่องหรือแม้แต่ใบสุ่มกาชาเกมนี้ก็คือสามารถใช้แต้มกิลด์ได้นะครับ เลยเป็นเหตุผลที่ว่าระบบกิลด์เกมนี้สำคัญมากๆยิ่งคุณมีกิลด์ดีเท่าไหร่คุณก็ยิ่งเก่งเร็วเท่านั้นนะครับกิลด์เกมนี้เนี่ยสามารถรับได้ถึงหลักร้อยคนเลยเห็นไหมกิลด์นี้รับได้ต้องร้อยสี่สิบห้าคน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าคุณจะไม่มีที่ให้อยู่เออคุณหากิลด์ได้สบายๆเลยรับได้เป็นร้อยนะครับแล้วเวลาสู้กันก็สู้กันเป็นร้อยเหมือนกัน ก็ขอให้สนุกนะครับในช่วง Open Beta ใครอยากจะหากิลด์ก็ลองหาดูได้เลยนะครับต่อไปเป็นหัวข้อที่เก้านะครับเรื่องของการล่าบอสนะครับเกมนี้ระบบการล่าบอสค่อนข้างเป็นมิตรกับผู้เล่นมากๆก็คือ friendly สุดๆเลย ปกติแล้วเวลาคุณเล่นเกมล่าบอสในหลายเวอร์ชันของ RO เนี่ยจะเป็นในรูปแบบของ One เอ็ม วี พี Collect ก็คือ คน เอ็ม วี พี ได้ไปคนเดียว แต่ว่าตัวของ Ragnarok Origin เนี่ยจะเป็นระบบที่ค่อนข้างเป็นมิตรครับ การล่า เอ็ม วี พี ของเกมนี้คือทุกคนขอแค่มีส่วนมีส่วนร่วมคุณจะได้รับไอเทมทั้งหมดเลย ถ้าเกิดว่าคุณโชคดีคุณอาจจะได้รางวัล rare แบบการ์ดหรือของ rare ได้ด้วย เพียงแค่สกิดมอนเท่านั้นอ่ะก็เป็นอะไรที่ดีมากๆ ถึงแม้ว่าการท้าทายของตัวบอสบางครั้งจะลดลงไป แต่ว่าก็ช่วยให้ผู้เล่นรู้สึกสนุกกับการล่าบอสในเกมนี้มากขึ้นนะครับ ซึ่งบอสเกมนี้จะสามารถล่าได้เพียงแค่ ห้า ครั้งต่อวันเท่านั้น ในกรณีที่อยากได้ไอเทมอ่ะคือคนที่มีส่วนร่วมได้ห้า ห้าครั้ง ส่วนคนที่จะเป็น เอ็ม วี พี เนี่ยก็แยกต่างหากครับได้ ห้า ครั้งเช่นเดียวกัน ก็คือใครที่ทำ เอ็ม วี พี ได้เนี่ยก็จะได้สิทธิประโยชน์ในการลุ้นไอเทมเยอะกว่าคนอื่นเล็กน้อย ห้า รอบ ส่วนคนที่แค่มาสกิดหรือสู้ไม่ได้เนี่ยก็คือแค่มาสกิดก็จบแล้ว เพราะฉะนั้น เอ็ม วี พี เกมนี้นะครับตายไวมาก แค่บอสเกิดปุ๊บแป๊บเดียวก็คือแตกเลย เพราะว่าช่วยๆกันสกิดแต่ว่าอาจจะไม่ได้ไวถึงขนาดแบบ สิบ วิตาย แต่จะเป็นแบบหลักนาทีอยู่บางตัวก็ถูกเซตไว้ว่าเอ้ย มันจะไม่ตายในเวลาเท่านี้นะ อย่างเช่นบอสระดับเลเวลเจ็ดสิบเนี่ยก็จะถูก fix ไว้ว่าไม่ว่าคุณจะ damage เยอะแค่ไหน มันจะ fix ไว้ว่า สิบ นาทีมันจะตาย อะไรแบบนั้นเป็นต้น มันจะไม่มีแบบ one hit kill ไม่มีเกมนี้ไม่มีนะครับ ก็ ขอให้สนุกกับการล่าบอส แล้วก็ขอให้ได้ไอเทม rare กันเยอะๆ ถือว่าเป็นมิตรต่อผู้เล่นเยอะนะ ใครที่แบบว่า เป็นสายแบบอยากล่าบอส อยากจะมีของ rare เขาบ้าง เพียงแค่มาสกิดก็ได้ลุ้นแล้วนะครับ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายของเกมนี้เป็นหัวข้อที่เป็นไฮไลท์ของเกม Ragnarok Origin และทำให้ผมรู้สึกว่า อยากจะเล่นเกมนี้นานๆนะครับ ระบบ พี วี พี และ จี วี จี ครับ เป็นระบบที่เป็นไฮไลท์ของ Ragnarok อยู่แล้วนะครับ ซึ่งตัวเกมของ Ragnarok Origin เนี่ยก็มีเช่นเดียวกัน โดยปัจจุบันเนี่ยตัวของระบบนะครับจะแบ่งเป็นอีเวนต์ ปัจจุบันนะครับ ก็คือแค่สองอีเวนต์เท่านั้นที่เป็นระบบ War จะแบ่งเป็น War เล็กกับ War ใหญ่ War เล็กก็จะเป็นพวก Arena แบบปกติ สาม วี เอส สาม อ่า สิบ วี เอส สิบ อันนี้ก็คือเป็นแบบ Arena ตี้เล็ก เป็นแบบจับตี้แล้วก็สู้กัน กับ Arena แบบใหญ่คือเป็นระดับ Guild War ระดับแบบว่า สี่สิบ คนอ่าระดับ สี่สิบ คน วี เอส สี่สิบ คน แข่งคัดเลือกกันระหว่างเซิร์ฟเวอร์ เป็นแบบในช่วงแรกเนี่ยก็จะแข่งกันแค่ในเซิร์ฟเวอร์ตัวเองก่อน แล้วก็ถ้าในอนาคตเนี่ยคือแบบว่าคนเริ่มเยอะๆแล้วเนี่ย ก็จะมีในส่วนของการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ อันนี้จะเป็นตัวของโอดินนะครับ เรียกว่าโอดินทัวร์นาเมนต์ก็คือเป็นการแข่ง Guild War แบบ ข้ามเซิร์ฟเลยโคตรมันแถมแทงได้ด้วยนะ เราอยากจะแทงทีมไหนจ่ายเป็นเหรียญแทงแล้วก็สามารถเข้าไปรับชมการแข่งขันได้ด้วย แบบสดๆ โอ้บอกเลยว่า ระบบเขาดีนะเขารองรับไปเยอะมาก ซึ่งผมเองก็ แอบคาดหวังเล็กๆนะครับ รวมไปถึงตัวของ Emperium War หรือ War ตีหินเนี่ย ก็มีเช่นเดียวกันแต่ว่าระบบนั้นนะยังไม่มานะครับ ใครที่แบบรอ Guild War เนี่ยก็คือต้อง ต้องรอไปก่อนมันน่าจะต้องเลเวลสูงๆกว่านี้แต่ War Imperium ยังไม่มาต้องรอเลเวลเก้าสิบหรือไม่ก็รอ patch up นะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับตัวของ Ragnarok Origin ใน สิบ หัวข้อที่คุณควรรู้ก่อนที่จะเข้าไปเล่นเกม Ragnarok Origin นะครับ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้คุณอยากเล่นเกมนี้ได้มากยิ่งขึ้น ส่วนใครที่อยากจะเล่นกับผมนะครับ ผมจะเล่นเป็นอาชีพนักเวทนะครับ แล้วก็จะมีไกด์ข้อมูลเกี่ยวกับนักเวททยอยลงตามมานะครับ ก็ยังไงฝากติดตามช่องพี่ Rydens ไว้ด้วยนะครับ ใครดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับ ส่วนใครอยากจะให้ทำคลิปอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์กันไว้ได้ที่ใต้คลิปนะครับ เผื่อต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
没事就在古隆德拉的街道上走走吧。
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันวันที่หก
这座城市
เมษายนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า
都市，周边每个转角都有小惊喜在等着你。